ร้านน้องยูนะครับเปิดทำการเรียบร้อยนะครับวันนี้เนี่ยลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ <laughs> ทำไมตัวแค่นี้เนี่ยอ้าวนูบกินน่องไก่อยู่เหรอโอ้โหขอกินคำหนึ่งได้ไหมนูบหรือเปล่าเนี่ย <laughs> นูบโอ้ทำทรงผมใหม่มาเท่เชียวนะ อ้าวเจ้าเบคอนโอ้โหตัวเล็กเหมือนกันนี่เจ้าเจ๊ เอ้าคนแค่ทั้งเจ็ดมาอยู่นี่ได้ไงเนี่ยนี่เป็นลูกเจ๊สมศรีปะเนี่ยทำไมหน้าตาเหมือนเจ๊สมศรีเลย <laughs> ครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับมาพบผมนะครับน้องยูที่ตัวเล็กขนาดนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าน้องโรบินนั่นเองแค่จะปีนตรงนี้นะครับยังทำไม่ได้เลยโอ้ย ชีวิตช่างลำบากเหลือเกินเลยนะครับแต่มันจะไม่ลำบากเลยนะครับสำหรับการซื้อขายร้าน iucc นะครับลิงก์ในคลิปได้เลยนะครับคลิกปุ๊บได้ปั๊บและแน่นอนครับ <laughs> วันนี้ในสุดนะครับผมก็ได้มาสักทีนะครับน้องแพนด้าแดงจริงๆเนี่ยคือรับมาขายเนี่ยมีอยู่แล้วนะครับในร้าน iucc Shop เสียงไปแล้ว <laughs> โทษทีช่วงนี้ใช้เสียงเยอะไปหน่อยนะครับรู้สึกเหมือนจะเป็นไข้แต่ว่าร้าน iucc เนี่ยไม่มีวันเป็นไข้ครับอยู่ตลอดกาลพอแล้วจริงๆอ่ะมีขายตั้งแต่วันแรกเลยนะเพราะว่าผมฟาร์มไวมากๆนะครับ <laughs> ผมมีแอดมินเยอะนะบอกเลยว่าหลังบ้านเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับร้านน้องยูเนี่ย สามารถลงไปเดินเล่นก็ได้นะครับ99คืนเกม Fisch ก็มาเลยนะบอกเลยว่าผมเนี่ยเพิ่งมาดูตลาดนะ <laughs> มีหมดนะครับ Fish it Fish แบบแท้นะครับฝากหน่อยแล้วกันนะครับโอเคเอาละปกคลิปเนี่ยน่าจะเห็นกันแล้วนะครับน้องแพนด้าแดงวันนี้น้องแยม <laughs> แพนด้าแดงขอหน่อยได้ไหม คือเราตัวเล็กมากเลยแหละเราไม่มีกำลังฟาร์มอ่ะแน่นอนว่า <laughs> น้องเจแดงไม่ใช่ น้องแยมนะครับไม่ใช่เจสมศรีแล้วเจแดงมาจากไหนเนี่ยน้องแยมนะครับมีอยู่แล้วนี่แพนด้าแดงมาสิ ดูสิอ้าว สัตว์เลี้ยงเต็มแป๊บหนึ่งนะเอาละน้องโรมินคุง <laughs> น้องตัวเล็กทำไมตัวใหญ่กว่าเราแล้วขอขายหน่อยละกันนะครับทุกคนแป๊บหนึ่งซึ่งเจ้าแพนด้าแดงเนี่ยคือตัวที่มาเก่งที่สุดเลยนะครับในอัปเดตนี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะลองไปดูนะครับว่าตัวไหนเนี่ยมาเพิ่มเติมจากแพนด้าแดงบ้างนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเลยขอตัวใหญ่หน่อย <laughs> พอแล้วตัวเล็กเกินเอาละบินไปดูหน่อยสิมีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับนอกจากครั้งก่อนอ๋อมีเจ้าตัวนี้นี่คือน้องเมลลาสนะครับก็คือน้องเมลลาสเนี่ยเป็นเป็ดนะครับเป็นเป็ดอพยพเป็นกลุ่มๆนะในชีวิตจริงเนี่ยเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะให้ของรางวัลนะครับ <laughs> แรนดอมไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างนะทุกคนนะยังไม่ได้ทดลองเลยนะครับแล้วก็รู้สึกว่าอาจจะ ก็ไม่มีอะไรที่แบบเป็นบั๊กหรือว่าอะไรใน ที่มันฮอตฮิตนะครับทุกคนก็เลยแบบ <laughs> มองข้ามไปแต่ร้านผมน่าจะมีขายนะแอดมินรับตัวไหนได้ก็ขายหมดนะครับทุกคนยกเว้นถ้ามันไม่มีจริงๆเนี่ยแบบไม่มีรูปภาพก็คือหมดของหมดนั่นเองหรือว่าไม่ยอดฮิตจริงๆอ่ะทุกคนก็จะไม่ขายนะครับจะขายเฉพาะตัวน่าสนใจมาดูน้องแพนด้าตัวนี้หน่อยนี่เป็นไงน้องน่ารักมากเลยนะคือแพนด้าแดงเนี่ยชีวิตจริงก็จะเป็นแบบนี้เลยเนี่ยเหมือนแรดคูนเลยอ่ะเนี่ยน่ารักมากโอ้ <laughs> น่ารักมาก โอ้น้อง นี่เป็น raccoon จริงด้วยครับ raccoon แบบคล้าย raccoon กับกระรอกครับทุกคนหายากนะตัวนี้อู้ต้องอยู่แบบต่างประเทศเลย ไม่ว่าจะเป็นจีนอะไรงี้เนาะประเทศจีนถึงจะได้ดูโอ้ <laughs> ต้องบินไปจีนเลยเนี่ยต้องหาเวลานะครับไปหาน้องแพนด้าแดงหน่อยและน่ารักขนาดนี้ช่วยได้ยังได้แล้วโอเคเอาน้องแพนด้ามาหน่อยครับแพนด้าเนี่ยจริงๆนะครับผมเนี่ยเตรียมมา4ตัวแต่ เรามาดูความสามารถก่อนน้องแพนด้านะครับจะมีความสามารถอะไรนะครับแล้วก็ Mimic Octopus ของผมเนี่ยจะก๊อปปี้ได้ไหม <laughs> โอ้ตัวสุดแพงของเราตอนนี้น่าจะ drop แล้วนะเพราะว่าคนเล่น Grow a Garden น้อยลงมหาศาลแต่มันก็มีคนเล่นแบบ6 7 8 แสนอยู่ทุกวันนะทุกคนนะต่ำสุดก็5 6 แสนใช่ไหมก็โอเคอยู่ Grow a Garden อย่าเพิ่งตายนะกำลังสนุกแต่ว่าอัปเดตหน้าขออะไรมันๆหน่อยเอาละน้องแพนด้าบอกว่าเขาเนี่ยทุกๆ11นาทีโอ้แป๊บเดียวแล้วก็เวล up เดี๋ยวเรา level up ก่อนดูซิว่าเขาจะลดเวลาได้เยอะไหม11 1เวลต่อ1วินาทีนะครับแสดงว่า100เวลเนี่ยลดไปประมาณ100กว่า140นาทีเป๊ะๆให้เลยนะก็คือถ้าไม่ได้ตัวใหญ่เนี่ยก็คือ10นาทีนะทุกคนถ้าเวล100นะย้ำทุกๆ10นาทีเลยนะฮะถ้าเวล100เขาเนี่ยจะไปร้านค้าเกียร์ seed หรือว่าร้านค้าสัตว์นะครับเพื่อจะ restock 1ครั้งนะครับแบบ random แบบสุ่มนั่นเองซึ่งไอเทมที่แบบว่า rare เนี่ยก็จะมีโอกาสสต็อกเนี่ยน้อยลงเดี๋ยวนะ ability cannot <laughs> Mimic Octopus ใช้งานไม่ได้ จบเลยชีวิต อ้าว <laughs> โอ้ยกูสาโชว์มาสุดเท่เลย โอ้จบแล้วครับทุกคน ลาก่อนนะ <laughs> น้อง Mimic Octopus ไม่ต้องยิ้มแย้มแจ่มใสเลยแกไม่ได้ออกคลิปนี้อีกแล้ว โอ้ no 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 น้องหมึกอ้าว แล้วก็ refresh ไม่ได้ด้วยนะครับก็คือเอ้าแต่ว่ายังใช้นี้ได้ทุกคนอันนี้ได้อันนี้ได้ถ้าเรา copy ไม่ได้ใช่ไหมทุกคนเราก็ลด cooldown เขาได้ครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้อยู่ Peacock Rainbow รู้สึกว่า Peacock เนี่ยโดน nerf ด้วยหรือเปล่า15วิเหมือนเดิมไม่โดน nerf ครับใครเข้ามา <laughs> ไอ้เจ้าตัวไปสมัครงาน FC ผมเอง <laughs> โอ้โหโอ้โหดู เห็นมันเป็นมีมคนอังกฤษนะครับใครไม่เข้าใจคนที่เห็นแบบอายุประมาณ17 18เนี่ยกำลังแบบม.6 นะครับเห็นใบสมัครงานนี่คือเครียดนะ <laughs> ไปสมัครงานเซเว่นอะไรเงี้ยหมดเวลาเล่นเกมนะครับก็เป็นมีมนะครับที่ทุกคนไม่อยากเห็นเลย เอาละงานในนี้ก็คือลด cooldown ได้ใช่ไหมเราก็จะสามารถเอา Mimic Octopus นะครับกับดิโลอ่ะดิโล rainbow เราใส่เข้าไปครับเพื่อจะ copy ไป copy มานะทุกคนนะเอ๊ะรู้สึกว่าเขาไม่ copy ตัวนี้หรอ โดนแก้หรือเปล่า เนี่ยไม่เห็นมีวงอะไรเลยอ่ะ โอ้แต่ยิงอันนี้ได้ครับยิงพีช พีช <laughs> พีชแบบชอชอชอช้างด้วยนะยิงพีชไปครับ โอ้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 เรียบร้อยเรียบร้อย3 นาทีหมดแล้ว <laughs> วิ่งไวมากเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เข้าไปร้านค้าเกียร์100 100 100 100% เกียร์เกียร์เกียร์ ลี่ ลี่ เย้ Red Panda นะครับ restock oh my god โอ้เรียบร้อยครับ ก็คือสุ่มนั่นเอง นี่ไง คือถ้าสมมุติคุณมี Red Panda เนี่ย8ตัวใช่ไหมเราจะสามารถนะครับเรียงลำดับนะครับ ทุก 1 นาทีในแต่ละตัวเนี่ย ก็คือรีร้านค้าเนี่ย แทนที่ 5 นาทีรีรอบหนึ่งใช่ไหมกลายเป็นร้านค้าเนี่ย จะรีทุกๆ 1 นาทีเลยนะครับ โอ้ <laughs> เฮ้ยเก่งทุกคน คือเราจะสามารถปั๊ม โอ้เราปั๊มเร็ว lollipop ได้เหรอ เดี๋ยวนะ <laughs> เฮ้ยเก่ง ก็คือเราจะปั๊มได้นะครับ Grandmaster โอ้โหปลายตา <laughs> เยอะเหลือเกินอันนี้คือฟาร์มเลเวลนะ Godly เนี่ยเห็นไหมทุกคน เราสามารถปั๊ม โอ้ ปั๊ม medium toy ครับทุกคนอนาคตอาจจะมี bug อะไรสักอย่างเนี่ยทำให้ผลใหญ่อีก medium toy อาจจะใช้เยอะมากๆนะครับ เราสามารถปั๊มได้นั่นเอง โอ้โห นอกจากนั้นเรายังสามารถปั๊มอะไรได้อีกอะแมงปอทอด เดี๋ยวนะ เฮ้ย เฮ้ย ปั๊ม ฮะ ปั๊มไปขายเหรอ โอ้ ทุกคน โอ้ เดี๋ยวนะ <laughs> เฮ้ย Red Panda เขาเก่งมากอะ่ะ เนี่ยไหนๆก็ไหนนะ <laughs> ไปแวะดูหน่อยสิ เฮ้ย Red Panda แอดมินผมขายอยู่ 29 เครดิต โอ้โห ปั๊ม เฮ้ยเนี่ยมาอีกแล้วอะ ไหนเดี๋ยวดูสิ ได้อะไรบ้างอะ ไม่ได้ lollipop นะ แต่ว่ามันจะรีได้ดีขึ้นนะครับทุกคน 29 บาทเอง <laughs> ตัวยากขนาดนี้ โอ้โห ไม่ต้องฟาร์มไม่เหนื่อยนะครับ ร้าน iucc Shop นะครับ สามารถให้คุณมาเล่นอะไรแบบนี้ได้นะ ก็เราก็จะสามารถปั๊มนี้นะครับ จากปกติน่าจะได้สัก 3 ฟองใช่ไหม อาจจะทวีคูณไปสัก 10 ฟองนะครับทุกคน เพราะว่ามันจาก restock 5 นาทีเหลือ 1 นาทีเนี่ย โอ้โห เยอะว่ะ 5 เท่านะ 3 ฟองก็กลายเป็น 15 ฟองได้นะครับ ถ้าดวงดีเนี่ยมาอีกแล้ว <laughs> เฮ้ย แล้วส่วนใหญ่เขาจะมาร้านค้าเกียร์ด้วยนะ เนี่ยเรียบร้อย ผมขออนุญาตรออีกสักรอบนะ ผมจะเอาไอ้นี่ออกครับ เอา trading ออกด้วย ลองดูซิ ถ้าเขามาร้านค้าเกียร์อีกรอบเนี่ย เขาจะรีให้เราจริงหรือเปล่า โอเค น้อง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 เริ่มแล้ว น้องวิ่งไปที่เดิมเหรอ เฮ้ย รอบนี้เป็นร้านค้าไข่ครับทุกคน ร้านค้าไข่ครับ ผมขอซื้อไม่ทัน <laughs> เฮ้ยน้องน้องกระโดดกลับหลังด้วยเมื่อกี้ โอ้ยผมเมื่อกี้คือ restock uncommon ใช่ไหม คือยังไงเอ่ย เนี่ย restock uncommon มาครับ อ๋อ เขาจะ restock ให้ชิ้นเดียว ไม่ใช่ restock ทั้งร้าน อ๋อเหรอ เข้าใจแล้ว แสดงว่าถ้าเขามาร้านค้านี้เนี่ยเขาจะสุ่มอีกรอบนึงนะครับว่าจะเป็นอะไรนะเออแต่อย่างน้อยก็คือแบบมีโอกาสมากขึ้นใช่ไหมมาอีกแล้ว ตอนรอบนี้เป็นอะไร เราสามารถอ่านได้ครับ Red Panda นะครับ restock uncommon นี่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 เมื่อกี้นะครับอ๋อ เฮ้ยทุกคนใช่ย่อยนะ <laughs> แบบนี้แสดงว่าเราเนี่ยปั๊มไข่ตรงนี้ง่ายกว่าครับ เนี่ยปั๊มไข่เดียว lollipop ร้านค้าเกียร์มีของเยอะเกินนะ อันนี้มีแป๊บมีนิดเดียวเองเห็นไหมทุกคน โอ้โห เดี๋ยวทุกๆครึ่งชั่วโมงเลยนะร้านนี้เนี่ย แล้วรีทุกๆ <laughs> ทุกๆ1 นาทีเหรอเฮ้ยขี้โกงทุกคนขี้โกงถ้ามาร้านค้าขายสัตว์เลี้ยงเนี่ยเนาะ หรือผมนะครับจะปั๊มร้านค้า seed ก็ได้นะทุกคนนะ เราอยากจะได้อะไรนะครับ ก็จะเหมือนเพิ่มโอกาสมากขึ้นนะทุกคนนะ <laughs> นี่ prismatic เนี่ยมีหมดนะครับ หรือเปิด auto click แบบเก็บให้หมดอะได้เหมือนกันนะครับ <laughs> เฮ้ยได้ขี้โกง คือถ้าใส่8ตัวแล้วตัวใหญ่เนี่ย โอ้โห โอ้โหตัวใหญ่ไม่มีสิ ไม่ใช่การเปิดไข่เนาะ แต่ว่าอันนี้คือถ้าเป็นตัวเล็กระดับนี้เนี่ยก็คือทุกๆ1นาทีนะครับถ้าใส่ 8 ตัวเนาะมันก็จะวนไปเรื่อยๆนะทุกคนนะ โอเค คลิปนี้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ โอ้ไปไวเลยกะจะมาลองปลาหมึกไม่ได้ลองครับไม่เป็นไรนะฮะ เอาเจอใหม่คลิปหน้าครับผม คงได้ดูกันตอนเช้าใช่ไหมก็กินข้าวเช้านะครับ breakfast ให้อร่อย แล้วก็ตั้งใจเรียนนะครับ see you ครับ